นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าโรงแรมนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในของโรงแรมนะคะ ตอนนี้นะคะแอนก็กำลังจะเดินไปเช็คอินนะคะที่ reception นะคะ บริเวณโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนร้านอาหารของทางโรงแรมนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องของโรงแรมนะคะ ห้องนี้นะคะที่แอนจองมานะคะ ก็จะเป็นห้อง standard ของโรงแรมเลยนะคะ บริเวณวิวด้านนอกของโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของโรงแรมนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นโซน Greenery Cafe นะคะ อยู่ภายในของโรงแรมนะคะ ตอนนี้นะคะแอนกำลังจะมารับประทานอาหารเย็นนะคะ ที่ห้องอาหาร Zhang Restaurant นะคะ ก็อยู่ภายในโรงแรมเช่นเดียวกันค่ะ ร้านอาหารช้างนี้นะคะ ก็จะขายเป็นพวกเมนูอาหาร
ผัดแห้งไหม เป็ดย่างหมูแดงไก่แช่เหล้า
ประเภทอาหารจีนนะคะ หลากหลายเมนูกันเลยทีเดียวค่ะ
กุ้งมังกรหูฉลามเนื้อปู เป๋าฮื้อ เป็ดปักกิ่ง เดี๋ยวตามไปดูด้านในกันเลยนะครับ
ตามไปดูด้านในกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในร้านอาหาร Zhang Restaurant นะคะ บรรยากาศก็จะออกจีนๆ โต๊ะก็จะเป็นสไตล์โต๊ะจีนเลยนะคะ เมนูที่แอนสั่งมาทานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเพาะปลาสดตุ๋นน้ำแดงนะคะ บอกเลยนะคะว่าอร่อยเด็ดมากเลยนะคะ กระเพาะปลาก็กรุบๆดึงๆดีค่ะ แล้วก็เอ่อน้ำซุปก็กลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็ดปักกิ่งนะคะ เป็ดปักกิ่งที่นี่หนังแผ่นใหญ่กรอบมากเลย ในส่วนของแป้งนะคะ แป้งก็จะบางแล้วก็นุ่มเด้งมากเลยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูเป็ดทอดกระเทียมนะคะ อันนี้ก็หอมกระเทียมหอมซอสมากค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเมี่ยงเป็ดนะคะ ทานกับผักนะคะ กรอบๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทานกันดูนะคะเพื่อนๆว่าจะแซ่บถึงใจแค่ไหนค่ะ กินของคาวเสร็จนะคะ เราก็มาหาของหวานนะคะ เพื่อล้างปากนะคะ บริเวณด้านคาเฟ่ของโรงแรมนะคะ ก็จะมีเค้กไว้บริการลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทานเค้กสายรุ้งกันนะคะ
อืม หวานมาก ก็ ก็อร่อยโอเคใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็แต่สำหรับแอนนะแอนว่ามันหวานเกินไปนะคะ
เดี๋ยวแอนขอตัวไปทานเค้กกันก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นขนมโดนัทนะคะ แล้วก็ปาโกนะคะที่ทางโรงแรมนะคะ ได้ให้พนักงานหรือเชฟนะคะ ออกไปทอดขายตอนเช้านะคะ คล้ายๆเหมือนของการบินไทยนะคะ รสชาตินะคะก็จะเนื้อครีมก็จะหอมหวานนะคะ แล้วก็ตัวแป้งก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ปาโกนี่ก็กรอบนอกนุ่มในเป็นแป้งที่อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นโดนัทไส้ชาไทยนะคะ ครีมนุ่มนิ่มมากเลย ไส้ทะลักสุดๆเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นไส้นมนะคะ ครีมเยิ้มเช่นเดียวกันค่ะ หอมครีมนุ่มมากเลยนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ